คำว่าปุจฉาไม่รูกอ่านะวิสัชนาก็ได้ยินใช่ไหมปุจฉาแปลว่าถามนะวิสัชนาก็คือตอบใครเป็นผู้ถามรู้ไหมเก่งมากจป็นจำได้อยู่พ่เจมี่ใครเป็นคนตอบพระน้าเกษตเพระเป็นพระอากรหนัาหา้น สองท่านนี้เดี๋ยวยายเล่าีิบึงได้ไหมสองท่านนี้ว่ามาอย่างไรสองท่านนี้ท่านตื่ในอดีตนานยาวไรเป็นท่านหนงอ่ะตั้งใจอยู่หรือเปล่าข้างหลังแถวสามแก่ข้างหลังมานี่แหละค่ะตั้งใจนิดเดินหันมา พระเจ้ามีเดิมเป็นท่านเนรแล้วท่านเนรนั้นชอบอะไรรู้ไหมเหมือนบางท่านหนึ่งที่นีมืวงง่วงหลังแก่งัวหลับอาจารย์นั้นเนี่ยนะคะวันหนึ่งกว่าเสนาสนเสร็จแล้วก็ให้ไปเที่บบเยือนแต่ปรากฏว่าท่านเนรเหมือน นอนน่นอยนะเพิ่มเลยอะไรอย่างนงี้ขอนอนขอนีบอะไรสุดนิดหนึ่งอาจารย์ก็เลย